เอ้ยนะป๊อบจัดแต้มแรก อู้มาแล้วครับ ตอดคือปลาหน่อย โอ้ยสวย ครับมาแล้วแต้มที่สอง น้อยกว่าตัววังหันครับแต่ว่าก็ใส่ถือว่าใส่สวยอยู่ ขวดเรียบร้อย
บ่หน่อยนะ
เอามาน้ำมูเลยครับแต้มสองใส่สวยครับอันนี้
บ่หน่อยนะแล้ว
โอ้ทองขาวเพอเวอร์เลย เอา มาแล้วครับน้าป๊อบแต้มใหญ่ครับ โอ้โหอู้แม่นี่ดีวะ โทฟี่มาแล้วครับปลาหน้าสามเอาปลาแห้งมาแกงคักเลย แม่
ทุกคนเกิดมามันมีวิธีทาง ทุกคนเกิดมามันมีบาง
สวัสดีครับนานานักตกปลากดทุกท่าน วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับเย็นวันที่ 7 เมษายน 2568 วันนี้เราก็มาออกหมายกันที่จังหวัดสระแก้วอีกเหมือนเดิมนะครับตอนแรกก็ว่าจะมากับน้าป๊อป2คน แต่พอน้าสามรู้ข่าวน้าสามก็เลยบอกขอมาด้วยเดี๋ยวจะพาเข้าไปหมายเด็ดซึ่งก็เด็ดจริงๆครับตอนแรกว่าจะมาเขย่ากันกับน้าป๊อป2คนน้าสามก็เลยบอกว่าไม่ต้องเขย่าแล้วมีน้ำไหลที่คลองพระปงนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับทำไมถึงได้มากัน3คน <laughs> เอาโอเคว่าแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับ
วันที่7 เมษายน 68ส่วนกันกับน้าป๊อบที่แรกส่วนกับจาน้อยสิไปหาขยมไก่นี่แหละไปหาเขย่า อ้อย น้ำบ่ไหลครับบัดนี้ จาน้อยก็เลยว่าค่างานซ้ำ ก็เลยไปกับน้าป๊อบ <laughs> น้าป๊อบซื้อเลือดไปสิไปลงเขื่อนครับ ซื้อไป3 มื้อแล้วไม่ได้ไป <laughs> เอาล่องเบิ้งลงตาพญาได้ครับนี่ เอาครับนาสามก็ไปครับ เห็นโพดสิงกระชากวิญญาณเฝ้าโทรหาเลย อยู่มาได้ <laughs> เอาไปน้ำกันเบิ้ง นี่ครับไม้ เจอ สามพามาเที่ยวคลองพระปงครับเมื่อนี่
อันนี้ไปนั่นเนี่ย
ฮะ
ไปนั่นเนี่ยไปขี่รถมาไทยอันมาถ่ายรูปอยู่นี่แหละ
เออ
เออ
อาจารย์ผมเนี่ยอาจารย์ผม
พญเพชรละ ทำงานแล้วครับเอ้ยนะป๊อบจัดแต้มแรก
กินสดมาแล้วครับกินสด
แต้มแรกแห้งมันใส่สวยพร้อมครับ เอ้ยเงี้ยกินตด กินตดกินตดกินตด ครับผมครับผมมือนี่เอาจวดจ้าดฟาดบึ้ม เอาแต้มที่สองมาแล้วครับโอ้ปลาโตดำปีเลย กินตด
เออสดเหมือนเดิม
กินตดทำงานครับ ใส่สวยใส่สวย โอ้สวยสวยสวย อู้มาแล้วครับ ตอดคือปลาหน่อย โอ้สวย สวยสวยสวย ตอดคือปลาหน่อยเนาะแม่ ประมาณ3 ขีดนี่แหละครับ โอ้ สิงกระชากวิญญาณ เอามาแล้วครับแต้มแรก ครับมาแล้วแต้มที่สอง น้อยกว่าตัววังหันครับแต่ว่าก็ใส่ถือว่าใส่สวยอยู่ ขวดเรียบร้อย ใส่ขวดเรียบร้อยนะ เอาครับ มาแล้วมือนี้นะสามพามาลุยครับ นะสามพาลุย ของพระปงครับผม มัน มาแล้วครับหน่อยลงหน่อยลง <laughs> เอาแต้มที่สามครับเสมอครับนะป๊อบแล้วนะป๊อบกับ3 แต้มผมกับ3 แต้ม <laughs> หน่อยลงหน่อยลงเนี่ย เอาเสมอแล้วครับเสมอแต้มเสมอแต้มแล้ว <laughs> เจ้าภาพได้แต้มแรกแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยหน่อยก็มูเลย
โอ้ย
เอามาเรื่อยๆเลยครับ
บ่หน่อยนะ
เอามาน้ำมูเลยครับแต้มสองใส่สวยครับอันนี้
บ่หน่อยนะแล้ว
โอ้ทองขาวเพอเวอร์เลยสามมาแบบพันใหญ่มาแล้วครับนี่กดจืดความละวายอีหลีครับนี่ เนี่ย
หลุดไปสองแล้วนี่ตัวที่สองตัวแรกกับปอมเพชรหลุดแล้ว
โอ้ ซ้ำแขนอยู่ครับ
สองคุณ
เอาสาวสามสี่สาวเลยครับ บ่กล้าทายลงน้ำก็กล้าให้แสงลงน้ำ
นะป๊อป
เจ้าว่างกันเบ็ดรถนะสาม
ห้องไหนของเวทของโจห้องไก่
เจ้า แนวไหนเนาะ เห็ดน้ำบ่ถือถูเด้อบัดนี้ เราถือตัวใหญ่มาเอาซอยเราเนี่ย
ไปโลนี่ เอาผมหมุนเลย
โลบ่อู้แม่นี่ดีวะ <laughs> โทฟี่มาแล้วครับโอ้จัง น่ะสาม โทฟี่โอ้
วางลงก่อนวางลง
บ่แม่นมันสิได้เอาพี่อีเหรียญคือเพิ่นว่าอีหลีบ่นี่
โอ้เกือบขาดไหม
แม่
เบ็ดเบอร์12นั่นติดมินน้อยเดียวเนี่ย
เกือบโลแล้วครับนี่ อาที่บ่ฮอดแต่ก็เกือบแล้วนี่
แค่ขีด
ประมาณนี้แหละครับ
ไหนคู่เดี๋ยวคือต่อย
บ่ท่านมีฝาปิดเลยนะสาม
นี่ฟ้าผมเนี่ย
โทฟี่ เอาจำปาทอง ไฟยังเกาะ
ฮะ
บ้านนี้ยังเกาะ
ท้าสร้างท้าสร้าง
ท่าสร้าง ไอ้ยังไฟจำปาทองยัง แม่นวะ
ท้าสร้าง
ท่าสร้างจำปาทอง สวยครับสวยแต้มนี่
ของหน้าป๊อปเนาะของหน้าป๊อปเนาะเสียดายเนาะ
ของน้องป๊อปกับห้องกากาเกือนหรอวะ มาแล้วครับโทฟี่หนาสายหนาไฟ โอ้ย บ่ต้องไปยางงัดว่างให้เมื่อยเลยมือนี่ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ใส่นี่ก็จังเงื่อนเลยนี่
ใส่นี่ก็สุดยอดแล้วมาตามหาไงดอกมือนี้ <laughs> ได้รุ่นนี้ก็ดีใจแล้ว
เอา มาแล้วครับน้องป๊อบแต้มใหญ่ครับ
แต่แล้วมันใหญ่ไกลแม่ง
แต้มใหญ่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ไว้บ่ได้เลยครับนี่นาสามมาปลาโดดดีดี
เดี๋ยว มาโดด
เอา
โดดแก้มันแห้งมันนั่นแหละ เอานั่นว่างไว้
โอ้ มือนี่ในปีนั้นนี่งัดปลาใหญ่ครับน้องป๊อบอยู่ฝ่ายนั่นนี่ครับนี่ครบรอบมือมันพอดี อยู่ฝ่ายประคำ
ยึดใหม่ว่าหันไม่ออกขึ้นยาก
เอาอีกแล้วครับนาสาม
โอ้
นาสามเอาอีกครับ
งามอยู่
แต่ละตัวไหม สวย อีลี่ครับ อีลี่อีลี่ อีลี่นาสามพาลุยถือใจนะป๊อบคักงัดปลาไงเอานี่ครับหมายแรก มีแต่จังๆเลยปลา จัง หมายแรกครับ โอ้สวยงาม นะป๊อบว่าวตะกร้ามาเนาะฝากผักไหล เอาถุงปุ๋ยห้องเอาละเย็นนึกเขา มาเด้อกินมาม่าหน้าไฟเด้อบาทนี่ มาม่าหน้าไฟเด้อบาทนี่
บ่คิดว่าสิได้มานะ
ได้เลย
นาสามว่าบ่คิดว่าสิได้มาน้ำกัน มาแบบบ่คาดฝันมาสั่น
เอาขวดแล้วหาขวด
บ่มาไหนเนาะลัดทางกันเนาะ โอ้ยลัดกักดานกันเนาะมันก็ได้มาแล้วเนาะ เอามาครับมาม่าหน้าไฟ จัง มาเด้อกินข้าวแรง
กินต่อแล้ว
มาม่าหน้าไฟครับ
เดี๋ยวมาเบคอนนะครับเบคอน
มาม่าใส่เบียร์คอนมือนี่หาลูกชิ้นบ่มี ไข่กับย่านแตก เอา จัดไป เอาละครับ กินมาม่าครับพอแล้วฝนไหล โอ้ฝนอย่างแห้งเลย ฝนไหล กินมาม่าพอแล้วเลย อย่างแห้งเลยครับ เอานี่ผลงานนะป๊อบเข้าหน้าสามครับผมมาท่านใดจักหางเลยหลังฝนตกกลับขึ้นมา ปลามันใส่สวยอยู่สิไปก็เสียดายนี่แหละไม้นี่ นั่นแหละครับตัวล่าสุดนี่เบ็ดข้าปากอยู่อุยุอยู่น่ะ ตัวใหญ่กว่าหมูน่ะ เอาหน้าสามแลนมาเลยครับ โอ้เพิ่นได้ปลาตัวงามแลนมาเลย แลนมาหากล่อง โอ้ใหญ่ๆตัวนี้ประมาณ3 ขีด 4 ขีดพุ่นละ
มีช่องทางเขา มีช่อง
โอ้มีแต่ปลาใส่สวยๆเลย เอาละครับบาดนี้เอาปลาเขาดงกันแล้วบาดนี้ เอาก็สิได้เลี่ยมได้ไล่แล้วเนาะบาดนี้ หิมอ้อยตุ้มตาม
โอ้เบ็ดรุดดีเลยวะ มันกัดเบ็ดไฟขาดบ่
มาแล้วครับ
พันนี้มันกัดขาดได้นะป๊อบ
นะป๊อบ
สายพี่อี
บ่ขาดบ่ขาดมันหลุดเจ้ามัดบ่แน่นคือเก่าเลยล่ะ
บ่แม่นนี่ขาด
นี่ มันบ่แม่นขาดหม่องปากมันนี่นั่น
มันขาด นี่ล่ะมันขาดสิ ถือเงี้ยงขาด
เออถือเงียงแม่นี่ดีเลย
โมเมนต์พี่อีนี่ว่าอันห่วงไว้
เงี้ยงบาดขาด
สายเย็นนี่ครับจังได๋
โอ้ว่ามันตัวหน่อยแม่มับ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 นะ
เฮ้ยบ่เลยครับปลามีตัวเงี้ยฮ่า ไป
เอามาแล้วครับไปบ่มุมปลากระยมครับ <laughs> เหลืองหุยๆครับปลาไฟบรรทดครับผม โอ้เนี่ยบ่เห็นเลย <laughs> น้ำคุณครับ ได้สี่หาตัวแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยบ่เห็นเนาะน้ำมันขุ่นแห้งเอาครับผม <laughs> เบิ่งเรื่อยๆครับ อู้ มาแล้ว แม่
ตัวผีบรรทดนะ
โทฟี่บรรทดครับ เอาเบิ่งทำนี่แหละ <laughs> เบิ่งหลายๆปลาที่ตื่น <laughs> มาแล้วครับแต้มแรก ทอในตำนานหนองผักแว่น ทอหนองผักแว่นแต้มแรก <laughs> น้ำตื้นๆเนาะ ว่าอันสิบ่มีตัว คือ นะครับ แต้มที่สองครับ ทอหนองผักแว่น นี่ปลามาแต่บ้านตด แก้ว มาฮอดแล้วครับ นาสปินเวเคลื่อนหัวย่างบาดนี่ น้ำหัว มาเจอน้ำหัวแล้วบาดนี่เอาครับ นั่นน่ะ
เอา
นวลมันลงแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอามาแล้วครับหน้าสามแต้มแรก หน้าสปินเวเคลื่อนหัวย่าง เอาเราพร้อมกันมาครับ ใส่ดำเบ็ด เบิ่งหน้าสามตกปลากระแย่งไม้นี่ครับ ปลาดว่ะ ปลาหน้าสามเอาปลากระแย่งมาแกงคักเลย แม่ โอ้ เอาคักแท้ เอาปลากระแย่งมาให้เกิดเลย แยงจัง นี่ สปินเว่ สปินเว่หัวย่างครับ
เดี๋ยว
เบิ่งเลยที่ปลาแต่พอดี
ลูกมันนะ
แม่ ปลากระแยง ซับโดดเพิ่นว่า <laughs> บรรยากาศยามเช้าครับ หน้าสปินเวย์ หน้าเขื่อนห้วยยาง หมดแล้วหน้าฟัง เขียว สวยงามครับ
เชิญเชิญครับ
กินข้าวครับ แก้วบองไข่ย่างข้าวเหนียว
ใส่บักขาม
หน้าป๊อบ หน้าสาม กับไม้หลังวัดโคกไผ่ วันนี้เราจะมาขยมกันนะครับ นี่ ไม้หลังวัดโคกไผ่ กินข้าวแล้วนี่ละ ยาวเลย สิงขยมไก่ จัดไป มึงครับเอาปลากดเห็ดจังไหนเบิ้ง เอาแม่นแนวไงไปไหนดิ เอาหน้าสาม ตึมๆไหม นะครับ ขยมใส่ทุน มันสิเลียนให้เห็นบ่ บ้านเฮาน้ำบ่ไหลคือเพิ่นจะต้องเล่นจังซี่ล่ะ มันอยากอายกล้องบ่ อยากอายกล้องแล้ว อ๋อนี่ครับ ไม้นี่ ก็ได้หลายตัวอยู่ ไม้นี่ <laughs> วัดเว้าหลาย ไม้ก็ไม้บ้าๆบ่ๆนี่แหละ ทั้งนี้ก็ขยมบ่เอา อาสิเอาทั้งเทิงน้ำขุ่นๆนี่ น้ำขุ่นๆนี่ครับ ไปคือสิเมื่อบ้านแล้วล่ะบัดนี้ ปอบนอนถ่าได้ตื่นนึงแล้ว <laughs> เอาปิดทิปครับผมฮอดบ้านนะสามแล้ว นี่ละ สรุปปลา <laughs> กระแยง <laughs> น้าสามไปยืนหลินปลากระแยงขอนสิแจ้ง <laughs> ตกไปซ้ำแจ้งคุณวะ <laughs> เอานี่แหละครับเขื่อนพระปงกับไล่เขย่ากลับบ้าน ลำพระปงได้เราไปเล่นอยู่เขื่อนไปเล่นอยู่เขื่อนไอ้ห้วยพระปงครับ
ไอ้ปะตงคลองปะตง
น้ำพระปง สามสูตร สิงกระชากวิญญาณ
แต่ว่าซื้อคลองซื้อปะตง
ปะตงพระปงนั่นแหละ โอ้มีแต่ใหญ่ๆเลยครับรุดกระไหลขาดกระไหลมือขึ้นนี่โอ้แจ๋วอีหลี
แต่พอเพชรจัมโบ้ครับ
แจ๋ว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 ครับนี่ใส่นี่หน้าไฟนี่แจ๋วครับนี่ล้นตะกร้าเลยนี่ สิงกระชากวิญญาณแจ๋ว
ที่ยังคงไหล เชี่ยวกรากไม่เสื่อมคลาย ไฟน้ำที่รินไหลพัดพาให้เราเดินทาง เป็นสิงกระชากวิญญาณ สายน้ำที่ไหล เป็นสิงกระชากวิญญาณ